กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกท่านครับวันนี้จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับเราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไปไล่เลียงดูรายละเอียดโปรแกรมฟุตบอลมานี่เป็นอีกหนึ่งคืนที่คอฟุตบอลไม่ควรพลาดจริงครับไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับรวมไปถึงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกและยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับยังมีโปรแกรมฟุตบอลลีกอื่นๆทัวร์นาเมนต์อื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเหลือเกินครับแน่นอนเจอเจอกับนัดตรงนี้สามทีมครับที่น่าเรียกเชียร์ประจำหน้าคลิปในค่ำคืนวันนี้มีมาฝากกันเหมือนเดิมครับเราไปลุยกันที่คู่แรกครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเป็นเจ้าถิ่นอย่างไครัสอันมาตี้ครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่างสโรวานปราติสลาวาทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดครับไครัสอันมาตี้เก็บชัยรวดติดต่อกันมาถึงสามเกมติดกำลังมีความมั่นอกมั่นใจเลยแต่ว่าประมาทผู้มาเยือนอย่างสโรวานปราติสลาวาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและเหนียวแน่นครับหลังจากที่ให้เกมหลังสุดจากทุกรายการก็ยังไม่พลาดท่าแพ้กับใครเช่นเดียวกันครับแต่ว่าจุดแข็งคือเจ้าบ้านครับอย่างไครัสอันมาตี้สถิติในบ้านของพวกเขายอดเยี่ยมมาอย่างยาวนานนะครับยิ่งเป็นห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเสมอหนึ่งและชนะสี่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับจากภาพรวมทั้งหมดที่พูดมาจึงขอสรุปว่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเจ้าบ้านอย่างไครัสอันมาตี้จะเปิดบ้านครับและมีโอกาสลุ้นเบียดเอาชนะผู้มาเยือนอย่างโซโรวานปราติสลาวาได้ครับสำหรับคู่แรกค่ำคืนวันนี้มองเจ้าถิ่นอย่างไครัสอันมาตี้ได้เลยครับ คู่ที่สองครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเลดบูลซันบวกครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบูธนี่คือสองทีมยักษ์ใหญ่ครับที่มาตรฐานค่อนข้างใกล้เคียงกันและผลงานโดยรวมก็ใกล้เคียงกันครับสำหรับช่วงที่ผ่านมาเรดบูลซันบวกหลุดแพ้ไปหนึ่งเกมครับจากห้าเกมหลังสุดส่วนคลับบูธเองหลุดแพ้ไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดทุกอย่างมันดูใกล้เคียงกันไปหมดครับแต่ว่าจุดแข็งเนี่ยยังเป็นเกมในบ้านของเรดบูลซันบวกครับที่หากเจาะลึกไปดูครับเรดบูลซันบวกเป็นหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านและมาตรฐานของพวกเขาดูดีมาโดยตลอดที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าเกมวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีครับในบ้านเกมแรกเนี่ยวันนี้จากแนวต้านและกระแสครับจากภาพรวมทั้งหมดที่พูดมาขอสรุปเลยว่าเรดบูลซันบวกในบ้านเนี่ยจะปิดประตูแพ้นะครับและหากถามหาผู้ชนะยังมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของพวกเขามากกว่าเพราะทีมเยือนอย่างคลับบูธเองเกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็เพิ่งแพ้มานะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมต่างๆครับยังเชื่อมั่นและเชื่อมือเกมในบ้านของเรดบูลซันบวกที่จะอาศัยแรงเชียร์และสภาพสนามที่คุ้นเคยมากกว่าทำได้ดีกว่าคู่ที่สองสำหรับค่ำคืนวันนี้มองเจ้าถิ่นอย่างเรดบูลซันบวกได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับปิดท้ายกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกริการ์ดฟุตบอลครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับผู้มาเยือนอย่างคู พี เอส ครับสำหรับคู่นี้ผลงานโดยรวมใกล้เคียง ริกาฟุตบอลครับชนะ สาม เกมจาก ห้า เกมหลังสุดหลุดแพ้ไป สอง ส่วน คู พี เอส เองหลุดแพ้ไป หนึ่ง เกมจาก ห้า เกมหลังสุด แต่ปัญหาครับของ คู พี เอส เนี่ยคือการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนที่มีผลงานที่ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรครับ ห้า เกมหลังสุดในบทเกมเยือนไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปถึง สี่ เกม และหลุดแพ้ในเกมล่าสุดที่รับบทเล่นเป็นเกมเยือนมา หนึ่ง เกม นี่คือจุดอ่อนของพวกเขา ส่วนเจ้าถิ่นอย่างริกาครับผลงานโดยรวมเนี่ยใกล้เคียงกับ คู พี เอส ก็จริงแต่จุดแข็งของพวกเขาคือเกมในบ้านนะครับที่ต้องบอกว่าสถิติในบ้านยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับและที่สำคัญเกรดฟุตบอล ของลีการ์ดเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามีภาษีกว่าทีมเยือนอย่าง คู บี เอส อยู่เล็กน้อยนะครับวันนี้เนี่ยจากแนวต้านจากภาพรวมนะครับจึงขอสรุปว่าจะเป็นเจ้าถิ่นอย่างริการ์ดมีโอกาสมากกว่าครับในค่ำคืนวันนี้จะอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองเปิดบ้านและเบียดเอาชนะ คู บี เอส ได้ครับสำหรับคู่นี้มองริการ์ดได้เลยครับสามทีมวันนี้ครับมองไปที่ไครัสอันมาตี้เรดบูลซันบวกและลิการ์ดฟุตบอลส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับ